ตำนานคนดัง
แฟนเพลงช็อกค่ะ ศรเพชร ศรสุพรรณ ลูกทุ่งชาวสุพรรณ อาการทรุด ล่าสุดยังไม่ได้สติ ทำเอาแฟนเพลงต้องร่วมส่งกำลังใจให้มากมายนะคะ เมื่อคุณศรเพชร ศรสุพรรณ ที่หลายคนรู้จักกันดีค่ะ ในนามนักร้องลูกทุ่งชาวไทย จากจังหวัดสุพรรณบุรี มีชื่อเสียงจากเพลง ข้าวไม่มีขายนะคะ ซึ่งได้รับรางวัลเสาอากาศทองคำเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด เมื่อย้อนกลับไปในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ คุณศรเพชรนะคะ ได้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลศิริราช และขอรับบริจาคเลือดกรุ๊ป บี อาร์ เอช Negative เนื่องจากมีอาการป่วยที่ก้อนเนื้อบริเวณกระเพาะอาหารนะคะ และเกิดภาวะน้ำท่วมปอดด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาคุณศรเพชร ถูกหามส่งโรงพยาบาลธนบุรีหนึ่งหลังมีอาการอาเจียนอย่างหนัก จากอาการอาหารเป็นพิษ ซึ่งภายหลังค่ะ คุณสิริโชคศรสุพรรณนะคะ ลูกชายของคุณศรเพชร ได้ให้สัมภาษณ์ว่าเมื่อวันพฤหัสบดีและวันศุกร์ที่ผ่านมา คุณศรเพชรค่ะมีอาการเหมือนทานข้าวไม่ค่อยได้ และเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนะคะ มีอาการอ่อนเพลีย จึงไปโรงพยาบาลศิริราชในช่วงเวลาประมาณ สิบห้า นาฬิกา ซึ่งแพทย์ได้ตรวจรักษาก่อนที่จะกลับมาพักผ่อนที่บ้าน กระทั่งเวลาประมาณ ยี่สิบสาม นาฬิกาค่ะ ก็บอกว่าหายใจไม่ออก เหมือนมีอาการเกร็งหายใจไม่ออกนะคะ อีกสักพักเขาก็นอนหงายหลังไปบนที่นอน มีอาการกัดลิ้นตัวเอง ก็เลยรีบพาส่งโรงพยาบาลค่ะ คุณสิริโชคค่ะยังได้บอกด้วยว่าพอถึงโรงพยาบาล ก็พาเข้าห้องฉุกเฉินและเดินมาบอกว่าตอนนี้คนไข้ไม่หายใจนะ เขาถามว่ามาไกลไหม ผมบอกว่าไม่ไกลอยู่แค่ตรงนี้เองไม่ถึงสองนาที เขาก็เลยเร่งปั๊มหัวใจ หมอแจ้งว่ามีอาการไตวาย แล้วก็มีเลือดเป็นกรด เดี๋ยวโรงพยาบาลจะฟอกไตให้ค่ะซึ่งคุณหมอค่ะกำลังหาสาเหตุอยู่ เขาบอกว่าทางเราก็ไม่รู้ว่าสาเหตุมาจากอะไร คือเขาไม่ได้กินข้าว อาจจะคิดมากเรื่องประมาณว่าคนแก่คือไม่มีงาน ไม่ได้เจอเพื่อนฝูง ไม่ได้ออกสังคม เพราะว่าพ่อเป็นคนเงียบๆอยู่แล้ว อยู่บ้านเขาก็เงียบๆดูทีวีของเขา ถ้าออกไปข้างนอกผมคิดว่าเขาอาจจะได้พักผ่อนสมองหน่อย คือเขาไม่ได้ออกไปไหนเลย ไม่ได้ไปเจออะไรแบบนี้ เป็นตรงนี้ด้วยหรือเปล่า เพราะว่าโรคประจำตัวจากที่คุณหมอตรวจ เขาไม่มีอะไรเลย อย่างไรก็ตามค่ะ ประวัติของคุณศรเพชร ศรสุพรรณนะคะ หรือว่าคุณบุญทันคล้ายละมั่งเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด เป็นบุตรของนายเทิงและนางหมกคล้ายละมั่ง คุณศรเพชรค่ะ จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จากโรงเรียนวัดศรีสร้อยเพชร อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี เริ่มเข้าสู่อาชีพนักร้องนะคะ จากการเป็นนักร้องเชียร์รำวงของดำแดนสุพรรณค่ะโดยมีคุณเลี้ยงกันชนะนะคะ เป็นผู้ชักนำเข้าสู่วงการ จนได้พบกับคุณโผผินพรสุพรรณ นักร้องเชียร์รำวงอีกคนหนึ่งค่ะ คุณโผผินนะคะ จึงแต่งเพลงให้กับคุณศรเพชรเอาไว้หลายเพลง จนมีชื่อเสียงโด่งดังในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้า ห้าร้อยสิบสาม ถึงปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า โดยเพลงที่สร้างชื่อเสียงมากนะคะก็คือเพลงข้าวไม่มีขายค่ะ ซึ่งได้รับรางวัลนักร้องดีเด่นเสาอากาศทองคำจากสถานีวิทยุเสียงสามยอดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด โดยมีตัวแทนของคุณศรเพชรนะคะมารับรางวัลแทนเนื่องจากคุณศรเพชรค่ะ ติดงานร้องเพลงไว้ และไม่คิดว่าจะได้รับรางวัลนี้ คุณศรเพชร ศรสุพรรณเป็นนักร้องเพลงลูกทุ่งชาวไทย จากจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ซึ่งผลงานเพลงที่มีชื่อเสียงในระยะแรกและในระยะต่อมานะคะ ได้แก่ หยิกแกมหยอก เข้าเวรรอ มอเตอร์ไซค์ทำหล่น ไอหวังตายแน่ ใจจะขาด อภัยให้เรียม เสียน้ำตาที่คาเฟ่ รักมา ห้า ปี และเพลงอื่นๆอีกมากมายค่ะ โดยคุณศรเพชรค่ะ เป็นนักร้องที่มีลูกคอเสด็จเป็นเอกลักษณ์จนหาใครเทียบยาก